ลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนำแน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า เค เค Channel มาอีกแล้วเด้อจ้ามาอีกแล้วเด้อ มื้อนี้กินตำ ซั่วขนมเส้น ตำมะกอจ้ะ อืม กับกุ้งสะดุ้งน้ำห่อนจ้ะ อืม อืม เครื่องซักผ้าจ้ะมันปิดกัน โอ้ ถึงเครื่องซักผ้าถึงทางนี้ก็เครื่องซักผ้าทางนี้ก็ทอดปลา หนูเฮ็ดก็จังปลาแดดเดียวจ้ะ มันบ่ค่อยมีแดดบ่จ้ะก็เป็น ปลาที่ว่าอั่น เอามาแล่จ้ะแล้วก็อั่น โรยเกลือ โรยเกลือนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามาถิ่มไว้ประมาณ คืนหนึ่งอะจ้ะ แล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้ กลิ่นมันสิเป็นแบบตุๆจักหน่อยจ้ะมันแซ่บอยู่เดะจ้ะ เหมือนก็เป็นปลาแดดเดียวจ้ะ แซ่บ เก็บเลี้ยงของเก่ากินในตู้เย็น สิบูดสิเน่าหมดแล้วจ้ะ ดอกผักกาดก็ซื้อมาได้สองอาทิตย์ที่แล้ว อืม สิมาอัปเดตอ่า เรื่อง อืมแมงวันมันมาน้ำปลาจ้ะ ปลานี่แหละหนูเฮ็ดปลา มันสิคือจั่งอั่น กินมันโตๆจ้ะเค็มๆหน่อยๆสิปลาเออเป็นปลาเค็มหนูรู้ว่าเป็นปลาเค็ม คือจั่งปลาอินทรีบ้านเราจ้ะ แต่ เนื้อหลายนำ จริงๆตัวใหญ่ๆก็มีแต่ว่าหนูบ่เอาตัวใหญ่ เพราะว่ากระทะหนูมันน้อยเวลาหนูทอดมันแบบมันล้นกระทะจ้ะหนูเลยเอาเลือกเอาแต่ตัวน้อยๆอืม เฮ็ดก็มันก็มาเอียบไว้จ้ะ เวลาอยากกินยามใดหนูก็ค่อยเอามาทอด อืม มื้อนี้หนูสิมาเว้าเรื่อง อั่น อัปเดตเรื่องพนักงานที่หนู มาลงไว้คลิปก่อนน่ะจ้ะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด ที่แรก หนูก็บอก เป็นเรื่องขบขันเดะ เพราะว่า ช่วยเหลือเพิ่นมาโดนแล้วแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยปรับตัวจั่งซี้นะจ้ะ ทีนี้แฟนหนูก็เลยให้ตำรวจมาเอาไป เอาได้สองประมาณสองคืน เอ่อ เพิ่นก็ฆ่าตัวตายในคุกจ้ะ บ่แม่นในคุกหรอกจ้ะ ห้องขัง เสร็จปุ๊บแฟนหนูไปนั่งใส่แต่กางเกงในตัวเดียวจ้ะ แฟนหนูก็เลยสงสารก็เลยเอาคืนมาไว้ร้านอาหารคือเก่า เพราะว่าร้านอาหารทางเทิงมันมีแบบว่า เป็นห้องไว้พนักงานอยู่จ้ะ เสร็จปุ๊บ มื้อวานหนูก็เลยเข้าไปร้านนำแฟนหนู แฟนหนูก็เลยเอิ้นค่ะ เอิ้นลงมา ก็นั่งเว้ากันกับหนู มีหนูมีแฟนหนู แล้วก็มีเพิ่นจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงานนำแฟนหนูมา แปดเก้าปีแล้วจ้ะ แต่กี้อะเพิ่นนิสัยดีดี เฮ็ดงานเก่ง เฮ็ดงานทุกอย่าง พักหลังมารู้สึกว่าเพิ่นสิเป็นป่วยหรือว่าเพิ่นมีปัญหาครอบครัวจ้ะ เพิ่นก็เริ่มกินเหล้า กินเสร็จปุ๊บเพิ่นก็เลยติดเหล้า อืม หนูบอกนำเพิ่นมือเพิ่นสั่นอยู่จ้ะโอ้เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดหลายอืมเพราะว่า แฟนหนูอะ ให้กินเป็นเวลาจ้ะ กินทีละน้อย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 ถ้าเกิดว่าเพิ่นเพิ่นอยากคักๆเพิ่นก็ต้องเพิ่นก็ต้องบอกแฟนหนูก่อนเด้โทรมาบอกแฟนหนูว่า เพิ่นสิลงแดงแล้วหยังซี้นะแฟนหนูก็สิบอกพนักงานคนอื่นว่าให้เอาเหล้าให้เพิ่นกินเด้อซี้นะจ้ะ อืม เพิ่นก็เว้ารู้เรื่องเบิดอยู่จ้ะ เสร็จปุ๊บ หนูก็เลยเห็น อืมโทรศัพท์เพิ่นร้างจ้ะ ก็เลยขออนุญาตแฟนว่า ซื้อเครื่องใหม่เพิ่นซะอืม แฟนหนูก็เลยว่า ซื้อให้ยามใดก็แตกยามนั้นเพราะว่ามือเพิ่นสั่นจ้ะโทรศัพท์มันก็แตกตกแตกจ้ะอืม เสร็จปุ๊บ เมื่อคืนนี่หนูก็เลยนอน บอกกันกับแฟนหนูละว่า สิเฮ็ดจั่งใดกับเพิ่นสิช่วยเหลือเพิ่นหยังหยังเพิ่นได้ ถ้าปล่อยให้เพิ่นน่ะ เลิกเองบ่หาย อืม แล้วก็ อยู่เมืองนอกอะ มันแพงจ้ะ แล้วอยู่เมืองนอกมัน โทษเด้อจ้ะ เอ่ออยู่เมืองนอกน่ะ คือหมอเพิ่นบ่บังคับจ้ะอืม ถ้าคุณอยากสิเลิกคุณก็เลิกเองถ้าเกิดคุณบ่อยากเลิกเขาก็บ่บังคับ อืม เลยพากันเว้ากับแฟนว่า สิเฮ็ดจั่งใดน้อวะอืม จั่งสิช่วยเพิ่นได้ อืม หนู แฟนหนูก็เลยว่า ก็ซั้นน่ะให้เอาของเพิ่นกลับบ้านอืม ไปบำบัด แต่ว่า สิบ่บอกเพิ่นนะจ๊ะอืม หนู หนูช่วยออกค่า ตั๋วเครื่องบินนำอืมแล้วก็ค่ารักษากับแฟน ก็สิให้เพิ่นอยู่โรงพยาบาลประมาณ ห้าหกเดือนพู้นล่ะจ้ะ ให้เพิ่นหายคักคักอืมช่วยชีวิตเพิ่น สิตั๋วเพิ่นว่า ให้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้กลับบ้านอืม แต่ว่า ประเทศเขาเจ้ามันสิเป็นโรงบาลเอกชนจ้ะคือเขาสิไปท่าบล็อกเอาตัวอยู่ ต ตม.เลยอืมเอาไปคือเอาไปรักษาเลย แล้วก็หาย เพราะว่า ลูกพี่ลูกน้องของแฟนหนูอะจ้ะ เพิ่นเพิ่นเคยรักษาแล้วแล้วเพิ่นหายก็ไปโรงบาลนี้ล่ะเป็นโรงบาลเอกชนอืม ก็เลยสิเอาเพิ่นไปเฮ็ดเอาบุญจ้ะ ที่เนี่ย หนูก็เลย สั่งแฟนหนูจ้ะ ให้บอกกับพนักงานทุกคนเลยเด้ห้ามด่าเพิ่นเพราะเพิ่นนอนทางเทิงจ้ะ ห้ามด่าให้เว้าม่วนๆ เพราะว่าเพิ่นเป็นคล้ายๆเป็นผู้ป่วยจ้ะอืมต้องการกำลังใจอะ ให้ทุกคนน่ะให้กำลังใจเพิ่น ถ้ามีหยังเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ถูกให้โทรหาแฟนหนูอย่างเดียวคือบ่ allow ให้ ให้ทุกคนด่าเพิ่นหรือเว้าบ่ดีกับเพิ่นอืม เพิ่นฆ่าตัวตายแบบแผลนำขา นำหัวนำหยังน่ะแผลเต็มตัวเลยจ้ะ หนูเห็นแล้วมันหนูแบบ หนูเศร้าอะจ้ะ พ่อแม่เพิ่นก็บ่เอาอืมโทรหาพ่อแม่เขาเจ้า เพิ่นน่ะ เขาก็ว่าเขาบ่มีลูกจั่งซี้อิหยังจั่งซี้จ้ะคือบ่เอาเลยอืม พี่น้องเขาเจ้าก็บ่เอา หนูก็เลยเว้ากับแฟนว่า ถ้าเงินเรามันสิต่อชีวิตคนคนหนึ่งได้น่ะให้เฮ็ดเอาบุญซะถ้าเกิดบ่ได้ก็คือครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่า พวกหนูอะต้องเสียทั้งค่า รักษาพยาบาล หรือค่าตั๋วเครื่องบินเนาะจ้ะ มันก็บ่แม่นเรื่องเล่นเล่นเดะการรับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่งจ้ะ หนูเห็นเพิ่นแล้วหนูเหลือโตนชาติ เหลือโตนแบบ อื้อแมงวัน ขามันถิ่มเด้อ หนูก็เลยบอกเพิ่นว่า ชีวิตเพิ่นน่ะยังมีหนูเด้อยังมีแฟนหนูอืม เธอบ่ต้องคิดหยังมากอืม ถ้าขอแค่ว่า เห็นเธอตั้งใจจริง ที่สิเปลี่ยนตัวเอง ฉันขอแค่นั้นฉันบ่ต้องการหยัง ฉันบ่ต้องการที่ให้เธอเปลี่ยนตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เปลี่ยนนิดนิดหน่อยหน่อยจ้ะ ก็ยังดี อืม เดี๋ยวคลิปหน้าหนูสิมาอัปเดตให้เบิ่ง ว่าอาการเพิ่นเป็นจั่งใดจ้ะ หนูอยากให้เพิ่นเริ่มต้นชีวิตใหม่จ้ะอืม แซ่บครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอเด้อจ้ะ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รถน้ำให้รถน้ำเนี่ยเด้อจ้ะลิ้นพันกัน <laughs> ถ้าบ่มักก็กดผ่านบ่เป็นหยังอืม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย